นี่ครับนะเดี๋ยวลองหาปลาชะโดดูนะ ในคลองน้ำก่อยครับทะเลสาบตรงนี้ นี่ฝั่งนี้จะเป็นทะเลสาบสงขลาครับ นะลองกบกระโดดชูก้าของนักกอล์ฟดูนะเพราะว่าปลาช่อนมันไม่กัดเลยครับวันนี้ ไม่รู้เป็นอะไรลองดูก่อน ลองหาชะโดดู โอ้โหปลาอะไรวะ ชะโดวะ ชะโดไหม ชะโดครับ ชะโดครับ โอ้โห นึกเลยก็ต้องเป็นชะโด โอ้โห นี่ทุกคน โอ้โห ชะโดครับ นี่กัดชูก้าเข้าไปครับชูก้าของนากอฟครับ ตัวนี้ไซส์ประมาณ น่าจะ2 นิดๆครับ นี่ครับ ชูก้า โอ้โห โอ้โห ย่อไม่โดนครับ โอ้ย ไม่โดนอีกแล้วครับ ไม่โดนอีกแล้ว เอาใหม่ครับเอาใหม่ มันกัด ประชันชิดเกินครับเมื่อกี้ แล้วก็เขินเรือด้วยครับเรือมาพอดี หมายเดียวเลย โอ้ ซ่องแต้ม
ส่งเต็ม
ชะโด กัดดีนักใช่ไหม โอ้โห
อ๋อครบน้องนี่เหรอ
มัน นี่
ไม่ได้ท้ายไหมท้ายอยู่ไหม
ชะโดเลยลาวครับทุกคน เนี่ยบัตรนะ เนี่ยบัตรนะ
อย่าบัดนะ
ระวังระวัง
มีเลือดนะ
นี่ครับชะโดตัวที่สอง ของวันนี้ตั้งใจมาตีปลาชนครับแต่ว่า ปลาชนไม่กัด ก็เลยเปลี่ยน เกมมาเป็นเล่นชะโดแทน ชะโดนำกลอยครับ ว้าวเลย ชูก้าของน้องก๊อฟ